สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูอร่อยๆย้อนวัยเด็กกันนะคะ กับเมนูกับเมนูบัวลอยใบเตยฟักทองแบบง่ายๆกันเลยนะคะค่ะ ซึ่งเนื้อบัวลอยนั้นจะนุ่มละมุนลิ้นนะคะ ใช้แป้งแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ วิธีการไม่ยากค่ะ เรามาเริ่มปอกพักฟักทองกันเลยนะคะ ค่อยๆปอกนะคะ แล้วก็หลังจากปอก แล้วนะคะให้เพื่อนๆหั่นบางๆนะคะหั่นเป็นชิ้นๆในลักษณะอย่างนี้นะคะ พักส่วนนี้ทิ้งไว้นะ หลังจากนั้นเรามาทำแป้งกันค่ะ เราใช้แป้งนะคะ ข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ในส่วนของน้ำคั้นใบเตยนั่นเองค่ะ ค่อยๆนวดลงไปนะคะ น้ำนะคะ ใส่ทีละนิดนะและนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าที่จะจับเป็นก้อนได้นะ กรณีที่มันนะคะ ใส่น้ำเยอะเกินไป ก็ให้เพิ่มแป้งข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ เราก็ค่อยๆนวดนะคะ นวดช้าๆนะคะ นวดช้าๆนะคะ เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปในตัวแป้งได้เต็มที่นะคะ หลังจากนั้น เราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปในภาชนะนะคะ ในกะละมังหรืออะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึง แล้วเราค่อยๆปั้นนะคะ ปั้นเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็คลุกไว้นะคะ มันจะได้ไม่ติดนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราเคาะนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเหนียวออกเนาะ เราเอาไปต้มกันนะคะ ตั้งน้ำนะคะ จนน้ำเดือดนั่นเองค่ะ ใส่บัวลอยที่ปั้นลงไปนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้น ปิดฝานะคะ รอจนบัวลอยนั้นลอยขึ้นมาค่ะ ระหว่างนี้ไปเตรียมนะคะ ในส่วนของน้ำที่ใส่น้ำแข็งไว้นะ เพื่อจะน็อกบัวลอยนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ บัวลอยเราได้ที่แล้วลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆตักค่ะ ตัก ขึ้นมานะคะ ตักเลยค่ะ ตักปุ๊บนะคะ ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มาแช่ในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้นะคะ พักส่วนนี้ทิ้งไว้เลยนะคะ เรามาลงมือทำนะคะ ในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ เราจะใช้กะทินะคะ กล่องนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และเกลือค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ น้ำตาลมะพร้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งจะได้ความนัวมากยิ่งขึ้นนะคะ จะ การใส่น้ำตาลมะพร้าวลงในขนมไทยเนี่ย มันจะได้ความนัวดึงความนัวของกะทิเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่อยๆละลายน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้ละลายหมดเลยค่ะ ละลายหมดเลยนะคะ ค่อยๆคนนะคะ พอน้ำตาลมะพร้าว นะคะละลายหมดเราก็ใส่ฟักทองที่เตรียมไว้อะนะคะ ลงไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะใส่บัวลอยที่ปั้นไว้ค่ะ ค่ะรอจนมันเดือดนะคะ และก็ฟักทองนั้นสุกนะคะ เพราะบัวลอยเราสุกอยู่แล้ว เรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ กับเมนูบัวลอยฟักทองแบบง่ายๆเลยนะคะ กับเมนูบัวลอยใบเตยฟักทองแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูย้อนวัยเด็กนะคะทำง่ายๆเองนะคะ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ